อันนี้ขนาดเท่าใดเนี่ยพ่อ
บ่อผ้าใบนี่สองคูณหกซื้อมาอ่าอันหนึงนี่มันเป็นสามมิล
ครับ
พันพันสองห้าสิบบาท
อืม
สั่งทั้งมาสด้าเฮานี่แหละ
ครับ
ครับ
ในนี่มีหยังแหน่นี่พ่อในในบ่อเฮานี่
ในบ่อก็มีแต่ปลาไหลกับอ่ารังเทียม
บ่อรังเทียม
ใช่
อธิบายคำว่าบ่อรังเทียมหน่อยครับพ่อ
ครับอันอันมันเป็นบ่อรังเทียมเวลาปลาไหลมันก็จะเข้ามาไข่ในนี่ครับ
อ๋อหม้องพักไข่หม้องอั่นหลบซ่อนเขานี่บ่
แมน ครับอ๋อนี่
มันมีหยังแหน่ในนี่
อ๋อนี่บ่อันนี้ทอครับทอทอรังเทียมมันครับเฮาก็เสียบลงนี่แหละครับ
อ๋อ มันมันสิมีอั่นท่อเนาะแล้วก็ในทางล่างนี่เป็นอั่นอิหยังเกาะกระถางต้นไม้บ่พ่อ
แมน อ่า อ่า บ่อคุกับคุเฮานี่แหละซื้อมาอันละสิบแปดบาท
อ๋อบ่ อ๋อเอายกยกผมยกใส่
นี่ครับ
นี่นะครับ
มันสิมีหูทั้งข้าง
อ๋อ
หูมันเข้าไป
เดี๋ยวถ้าพ่อยกเด้อ
แมน
นี่มันสิมีรูอยู่นี่
แมนจอไว้ครับมันเข้า
คือหม้องที่เขาสิเข้าไปเนาะพ่อ
ขับเข้ามาไข่
มันก็สิมุดเข้ามาในนี่ติ
แมน
มีจักรูครับอยู่นี่
สองครับสอง
ข้างๆกันนี่เนาะ
แมนใส่ขัวเฮานี่แหละ
อ๋อ ต้องเจาะไว้ทุกอันเลยตัวคัน
อ่า จอจอยสุอันครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็เฮ็ดสำหรับอิหยังนี่พ่อ
อ่ารังเทียมมันครับ
ว่าอั่นท่อนี่ไหม
เอาท่อ พี วี ซี เฮานี่บ่ครับ
จุดประสงค์เฮ็ดอิหยัง
จุดประจุดก็คือให้ปลาไหลมันเข้ามามันก็สิมาไข่ในนี่
อ๋อมันก็สิมุดขึ้นมา
ครับมันสิเข้ามาของมันเอง
แล้วก็สิมาไข่แล้วก็สิมุดออกไปคือเก่า
ครับ ครับอ๋อนี่เด้ครับ
อ๋ออันนี้คือไข่มันบ่พ่อ
ครับไข่ปลาไหลครับผม
หม้องใดมันไข่มัน
เด้เลี้ยงเลี้ยงนี่ครับ
อ๋อ เหลืองๆนี่บ่
แมน
บ่อนี่เราสิเอาปลาไหลรุ่นใดมาลงพ่อ
อ่ารุ่นที่อ่าลูกทายถ้ำมาละ
ก็คือสามเดือนสี่เดือนที่เลี้ยงอยู่ในหั้น
แมน